สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ probike สาขาพระรามสามนะครับ ก็พอดีเดี๋ยววันนี้จะ มาทำ bike fitting กัน ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าการทำ bike fitting ของผมวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมก็อยู่ ข้างใน ของ probike พระรามสามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้รอ fitter ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นดู อุปกรณ์ข้างใน ย่า Bontrager อาร์ เอส แอล ล้อดีครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่ confirm เป็นอุปกรณ์ accessory ขากระตงขากระติก เยอะแยะ เบาะ ยาง ขากระติก หลายสี แฮนด์ก็มี เพียบ นี่ก็เบาะนะครับ ผ้าพันแฮนด์ปลอกแฮนด์ต่างๆ กุ๊กกิ๊ก มีหมวกคลาสด้วย นี่อะไร เลเซอร์ เลเซอร์รุ่นใหม่ เวนโต เอมอนด้าสี ซีโฟม
แกมีเรื่องไปสาขา เพราะว่าผมแก้ว ที่ร้านนี้ ไม่มีแล้วครับก็เลยก็เลย แก้ว ได้ที่เลย แล้วเดี๋ยวผมต้องแจ้งพี่แจ็คก่อน หรือว่าหรือว่าออกออกได้เลย ได้เพราะว่าตอนผมไปสาขาผมรีบกลับเขาบอกว่ามันมันไม่ได้ ผมบอก มันเป็นวินดาราเฉย
ก็เป็นอุปกรณ์ชิมาโน่ ล้อดูละเอสกับอัลเทกานะฮะ เป็นเสื้อผ้า
ส้นเท้ากางนิดนึงครับ ปลายเท้าหุบเข้ามา แปดสอง แปดสองจุดห้าใช่ครับ เท้าซ้ายใหญ่กว่านิดนึงนะครับ
เราจะแนะนำมาดูนะครับที่มาดู
นี่เป็นห้อง fitting นะครับ กำลังจะเข้าไปข้างใน
ขออนุญาตแนะนำตัว fitter ของเรานะครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ ผมฤทธิ์โปรไบนะครับ
ครับผม พี่ฤทธิ์นะครับ
ซ้ายใหญ่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้จะเป็น เครื่องมือในการวัดความกว้างของสะโพกนะครับหรือกระดูกก้น ครับผม
วัดก็
นั่งลงไปเลย
เท้ามานิดนึง ปึ๊บพับตัวมาด้านหน้าให้กระดูกมันกดลง โอเคยืดตัวขึ้น โอเคเดี๋ยวยกขึ้น ก็จะเห็นเป็นลักษณะ สองด้านเราก็จะใช้จุดกึ่งกลางของที่นี่และที่นี่ในการคำนวณหา เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้ครับ หรือจะใช้สเกลที่ดูจากนี่ก็ได้
ตัวตัวสเกลนี่มันจะเป็นตัวเลขบ่งบอกอะไรครับ
ใช่ใช่ครับมันก็คือเอาตัวเลขซ้ายกับขวามาบวกกันแหละครับว่ากว้างเท่าไหร่จริงๆแล้วนี่ก็ใช้บอกประมาณหนึ่งสี่ศูนย์
อ๋อ
หนึ่งสามห้าถึงหนึ่งสี่ศูนย์นะใช้ได้หมดครับ
อืม
แต่ถ้าเราใช้ประมาณหนึ่งสี่ศูนย์น่าจะเหมาะสมกว่าเพราะเพราะประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด ก็ประมาณนี้แต่เราแต่เราจะจะไปใช้แบบ เบาะที่มันเกิน หนึ่งห้าห้า หรือ หนึ่งห้าศูนย์ ไปเนี่ยพี่ว่า
แล้วถ้าหนึ่งสี่ห้าได้ไหมครับ
หนึ่งสี่ห้า ก็ support มากขึ้นครับ แต่ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้ามันกว้างไปถึง หนึ่งห้า แล้วเนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเบาะที่มันกว้างมากๆเนี่ยมันจะมันอาจจะทำให้พอเราเรา pedaling ปั๊บเนี่ยพอเราเรากดลูกบันไดปั๊บเนี่ยมันจะดันด้านข้างให้เปิดออก
อืม
เพราะเบาะมันกว้างเหมือนเรานั่งบนขอนไม้ที่เป็นขอนไม้ที่มันใหญ่กว่ากว่าตัวเรา เออพวกนั้นก็จะเขียนบอก posture สาม posture สอง posture หนึ่ง
เดี๋ยว
แต่ถ้า Aorus กับ Vert อะ Vert อะมันออกแบบมาเป็น performance ละ
ครับ
อันนี้มันจะออกมาเป็น racing ละ พวกที่ forward มาก
อืม
อ่า
ๆใช่ พวกเนี้ยระดับความสูงเบาะกับแฮนด์มันต่างกันเนี้ย กระดูก pelvic หรือว่ากระดูกในในส่วนกระดูกเชิงกรานเราก็จะมีการพับ คือมุมมันจะยิ่งแคบลงไปเรื่อยๆใช่
คือคืออ่าเมื่อกี้เดี๋ยวเล่าอีกที
อืม
อ่าก็คือ เราวัดเสร็จปุ๊บ
ใช่
ก็ยังไม่ใช่ตัวเลขที่เราจะไปใช้จริงๆเพราะว่าดูดู
ใช่คือคือความเหมาะสมเฉยๆใช่
อ่าดูระยะของของระยะดอกกลางด้วย
ก็ต้องไปดูระยะบนรถด้วยอืม
ใช่ พูดง่ายๆคือว่าต้องดูประเภทรถด้วย แล้วก็ดูลักษณะ position บนรถด้วยว่าจุดกดทับเนี่ยมันพับไปข้างหน้าหรือมัน
อืม
มีแนวโน้มว่าจะนั่งสบายๆ คือ setup ก็ต้องให้เข้ากับคนด้วย
อืม
คือเบาะมันเป็นจุดหนึ่งที่ควรจะเลือกให้ถูกไซส์ก่อน แล้วก็ดูตามท่านั่งว่า
อืม
เฮ้ย เรา performance ไหม ความสูงกับเบาะกับแฮนด์ต่างกันเกิน เจ็ด เซน หก เซนขึ้นไปอย่างนี้ก็คือมันมันคือมัน
อืม
aggressive มาก คือก้มมากแล้ว
อืม
แต่ถ้าอยู่ในช่วง สาม เซน สี่ เซนน่ะมันคือ normal มาก หมายถึงว่าคือปกติ ก็ใช้ในส่วนของพวกเบาะที่ไม่ต้อง die cut ลึกแบบนี้ก็ได้ เนี่ย die cut มันเพื่อรองรับในท่าก้มเพื่อให้ก้นเราติดกับเบาะ
อืม
ใช่เบาะมันก็จะมี die cut มีทรงที่ต่างกัน อย่างเช่น กระดูกสันหลังไม่ตรงนะเนี่ย เนี่ยกระดูกสันหลังไม่ตรงนะเนี่ย
Lordosis เหรอครับพี่
ไม่ ด้านซ้ายด้านขวา
อ๋อ
ด้านขวาเอียง เนี่ย direction กระดูกสันหลังมันตรงอย่างเดียว แต่มาชิ้นนี้ไม่ใช่ ชิ้นนี้มันอยู่ด้านข้าง นี่กระดูกสันหลังแนวนี้
ออกมา L สองหรือเปล่าพี่
ยกมือขึ้นให้ผมดูนิดนึงครับอุ๊บอ่ะ โอเค ยกไปด้านหลังอีกได้ไหม โอเค น่าจะได้ โอเคครับ หันกำลังหันมาให้ผมนิดนึง โอเค ยืนขาเดียวให้ผมดูนิดนึงครับ โอเค ย่อเข่าลงให้ผมดู โอเค ยืดขึ้นครับ ขอดูช้าๆอีกสองครั้งครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค วางลง อ่ะ relax กันนะครับ สบายๆ อ่ะ ชันขาเหมือนเดิม โอเค เหยียดขา โอเค ลุกขึ้นนั่งได้เลย อ๋อ มีสั้น มียาว มีสั้น แต่นิดเดียว ขอดูอีกทีนึงดีกว่าครับ ไม่ชัวร์ ขึ้นครับ ช้าๆ โอเค ขอดูอีกสองครั้ง โอเค อีกครั้งหนึ่งครับ ยกขึ้นให้สุดเลย โอเค วางลงเลย โอเค ลุกขึ้นนั่งเลยครับ นั่งสุดแล้ว
เอามือวาง วาง
ค่อยๆทำเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะเก่งเอง
ครับ ตัว heel support ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ใช่
แขนซ้าย แขนขวาเลย
ขวาก่อน
ยูโน่ก็ฉลาดเลยเก็บข้อมูลแม่งจากทั้งโลกเลยการทำได้ข้อมูล
จริงๆก็ยิ่ง Database เยอะก็ยิ่งแม่นครับ
โอ้ มีเป็นล้านเลย
ยิ่งเยอะยิ่งแม่นอ่ะ
ขวาห้าสิบหก
ขวาห้าสิบหก
ซ้ายห้าสิบหกเท่ากันครับ
โอเค โอ้ลำตัวยาวมากเลย แต่ขอติด marker นิดนึงดีกว่า
สัมภาษณ์หน่อยครับ รู้สึกเหมือนขี่รถตัวเองไหมครับ
เหมือนวะ
เหมือนไหม
เหมือน
ถ้าไม่เหมือนก็คือก๊อปผิดแล้ว ก็เลยถามเนี่ย ใช่เปล่า แต่เหมือนว่ารถจะไม่มีล้อเนาะ ใช่ไหม
ใช่
มีล้อหลัง
มีแต่ล้อหลัง <laughs> เลี้ยวไม่ได้
นี่ โอเค marker เป็นสิ่งสำคัญมากครับ
นึกว่าด้านหน้าเซ็ง
เพราะว่าถ้าเราติดผิดแม้แต่นิดเดียวเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างที่เราคำนวณผิดหมดเลย โอเค งอเข่านิดนึงให้ผมดูนิดนึง โอเค ถ้าอยากรู้ว่ากระดูกอยู่ตรงไหนก็คือ แบ่งก็แบ่งลูกสะบ้าออกเป็นวงกลมใช่ไหมแบ่งครึ่งลูกลูกสะบ้าปั๊บลากกลับมาข้างหลัง กระดูกอยู่ตรงนี้ นี่คือกระดูก ชิ้นนี้ถ้าอยากรู้กดคีดปึ๊บปล่อยขาตก ใช้มือจับ กระดูกอยู่ตรงนี้ ต่ำลงมานิดนึง นี่ หัวกระดูกอยู่ที่นี่อ่ะหมุนขา ถ้าอยากรู้ว่าหัว head of femur อยู่ไหน อยู่ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้มันสูงไป ตรงนี้มันเข้าไปใน pelvic แล้ว ตรงนี้ นี่ เหนือตัว T ขึ้นมาเนี่ยคือตรงนี้
คือที่ trochanter ใช่ไหมที่ของที่มันโผล่นะ
นี่อืม ใช่ ตรงนี้ผิด
ไปมาซะตรงตรง
อืม บอกเลยนะผิดแม้แต่หนึ่ง เท้าวิธีวัดก็คือกระดูก กระดูกนิ้วก้อยหรือตรงแกนรูปบันไดก็ได้ถ้าง่ายๆคือแกนรูปบันไดง่ายที่สุดเพราะว่าเราใช้ marker ตรงนี้ เป็นตัววัดโอเคส้นเท้า เพื่อให้รู้ว่าเราจะนั่งตรงไหน ข้อเท้า หัวเข่าดูว่าหัวเข่าจะตรงรูปบันไดไหมเลยแกนบันไดหรือเปล่า สะโพกดูมุมท่านั่ง เคลื่อนไหวได้ไหม hip flexor เป็นยังไงโอเคข้อศอกดู แฮนด์กว้างหรือ stem ยาวสั้นเป็นยังไงโอเค สอนหมดเอาไปประกอบอาชีพได้
เครื่องไปซื้อเอาเอง
สบายสบายก่อนนะครับ warm up ไปเรื่อยๆเดี๋ยวปั่นอีกเยอะครับไม่ต้องห่วงทั้งวันอ่ะ เดี๋ยว test ให้ทั้งหมดครับว่าจะ ใช้ลักษณะไหนแบบไหนบ้าง โอเคน่าจะใช่ หนึ่งเซตลดให้เหรอ
ใช่ครับ
มาทำ fitting ทำไมอ่ะ
เอา
เอา
ทำไมถามอย่างนั้นล่ะนี่ผมกำลังจะถามนะครับทำไมผมต้องมา fitting ครับพี่พี่ฤทธิ์
จริงๆอ่ะ fitting มันก็ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าที่เรา set up ให้ลูกค้าไปอ่ะ
อ่า ครับ
มันแม่นยำขนาดไหนแต่ถ้ามองมองจากมองจากค่าที่มันแสดงให้เห็นแบบคร่าวๆอย่างเช่นตำแหน่งเบาะมันก็จะวัดด้วยพวก knee forward output ว่าตำแหน่งหัวเข่าเราอะตรงรูปบันไดไหมสิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือตัวเลขที่มันแสดงถ้าบวกก็คืออยู่ข้างหน้าตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าห้ามิลถึงหกมิล ค่านั่งหมายถึงว่ามันล้ำไปข้างหน้านิดนึงอะครับส่วนนี้
ครับครับ
นี้ไอตัวนี้ extension ก็คือการงอหรือการเหยียดของหัวเข่ามันก็จะบอกถึงความสูงหนึ่งเข้าไปใน พี ดี marker
โอ้โอเค
ลอง marker อยู่
ถ้าเรายิ่งดึงดึงเบาะขึ้นตัวเลขก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นแต่ตอนนี้สิ่งที่ขี่อยู่เบาะมันอยู่ในระดับที่มันอยู่ในความสูงที่แบบกลางๆพอดีพอดีถามว่าขึ้นขึ้นอีกได้ไหมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าความแข็งแรงแล้วก็ flexibility ที่พี่ดูเมื่อกี้นี้ว่าจะดันขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ถามว่าเบาะสูงดีไหมไม่ได้ดีเสมอไปสำหรับบางคนนะบางคนนักกีฬาบางคนที่เก่งๆก็ไม่ได้ flexibility ดีเพราะว่าอย่างเช่นพวกพวกต๋องก็ได้ครับต๋องที่เป็นนักกีฬา เดี๋ยวดึงนิดนึง ไม่มีปัญหานิดหน่อย ดูสักหนึ่งนาทีนะครับผม จะมีตัวเลขที่มันพิมพ์มาหรือเปล่า หัวเข่าเขาเป็นอย่างเงี้ยหัวเข่าเขาโค้ง โค้งนะไม่ใช่เว้า โค้งนอกเข้าใน
ขาโก่งครับผม
ใช่ ถูกต้องครับ เดี๋ยวไม่ warm up เลยนะปั่นสบายสบายไปเดี๋ยวเทรนเนอร์มันจะค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับสิ่งที่เราต้องทำคือรักษา load ไว้อย่างเดียว รักษา cadence ไว้อย่างเดียวที่ แปดสิบห้า ก็ได้หรือแปด แปดสิบห้าพอนะครับไม่ไม่ได้เกิน โอเคครับเพิ่ม load นิดนึงแล้วกันครับรักษารอบอย่างเดียวเลยครับ ก็เกณฑ์ที่ประมาณสองเท่าของน้ำหนักตัวก็เท่าไหร่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกว่า
เบาลง ครับตอนนี้ก็ fitting เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรถของผม
ไปลุย ลุยได้เลยครับ
นี่ก็กำลัง
เสริมได้
ปรับองศานิดหน่อย อ่าเดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์สรุปสั้นๆให้ฟังหน่อยครับสำหรับอ่าการปรับ
อ๋อครับ
fitting ของผมในครั้งนี้
อ๋อครับจริงๆจักรยานก็ปรับมาได้ดีค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่ตอน set up มาแรกๆก็คือ พอเรามาทำ fitting เราก็ได้รู้ว่าความละเอียดของสิ่งที่เราจะปรับให้รถมันดีขึ้นหรือให้มัน balance ขึ้นก็ เราก็สามารถปรับได้จากค่าที่เราวัดได้นะครับในสิ่งที่แก้ไขหลักๆก็คือความสูงกับตำแหน่งเบาะที่เราต้องปรับใหม่นะครับเพราะว่า
อืม
ความสูงเบาะที่มาตอนแรกนั้นนะค่อนข้างที่จะเบาะอาจจะต่ำไปนิดนึงผมก็เลยขยับขึ้นแต่พอขยับขึ้นปั๊บปรับตำแหน่งเบาะใหม่ปั๊บพอเช็คเกี่ยวกับ
อืม
pedaling analysis เนี่ย
ครับ
pedaling ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ค่าที่ได้จาก motion มันอาจจะเป็นค่าที่ที่ที่โอเคก็จริงแต่พอเวลามาเช็ค pedaling จริงๆก็คือ output มันยังเจ็บมันไม่ดี
อืม
ผมก็เลยทำการปรับอีกนิดนึงในการขยับเบาะลงนะครับส่วนเบาะเนี่ยผมสไลด์ถอยสไลด์ถอยหลังไปอีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งเซนติเมตรก็ถือว่า
อ๋อ
โอเคขึ้นครับสำหรับท่าขี่รวมถึง
ครับ
force ที่ได้เพราะว่าสิ่งที่ออกมา balance บนลูกบันไดมากๆทั้งซ้ายและขวาครับ
อืมโอเค
จากบันไดกลางก็น่าจะ enjoy กับจักรยานคันนี้พอสมควรครับเพราะว่าปรับให้มัน
ได้
balance มากขึ้นด้วยเพราะว่าตัว ตัวดิวเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องกระดูกสันหลังท่อนล่างๆเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะมีการสไลด์ไปด้านขวาก็คือมีการมีการโค้งหรือมีการออกจากแนวกระดูกสันหลังที่เป็นเส้นตรงออกมาด้านขวานิดนึงซึ่งทำให้เกี่ยวกับสะโพกรวมถึงการเคลื่อนไหวด้านซ้ายและขวาของขาเนี่ยมีความผิดปกติบนเบาะจะสังเกตเห็นว่าเบาะ
อืม ครับ
มีลักษณะการตกนิดนึงครับในมุมฝั่งซ้ายครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลา
อืม ตกมุมซ้ายนะครับอืม
pedaling เนี่ยซ้ายมันจะหนักกว่าขวาอยู่แล้วครับ
อืม
เราก็เลยปรับใหม่ให้มัน balance มากขึ้น
โอเค
ก็น่าจะโอเคขึ้นครับ
ครับ ได้
แก้ให้เราไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวต้องบิดออกนิดนึงครับ เพราะว่าตัวดิวเองมีมีลักษณะขาคือลักษณะของขาเนี่ยเป็นลักษณะของลักษณะ varus หรือขาโก่งนิดนึงครับน้ำหนักก็จะทิ้งไปทางนิ้วก้อยทั้งสองข้างมากขึ้นครับ
อืม ขาโก่งครับ
สิ่งที่เราทำก็คือถอด insole ที่มีการหนุน sole ครับออกเพื่อให้มีพื้นที่ภายในรองเท้าเพื่อให้
นี่นะครับ
arch มัน collapse นิดนึงเพื่อแรงให้มันเข้ามาใกล้กลางมากขึ้นนะครับ
อืม
ตัวดิวเองก็จะขี่ได้balance มากขึ้นบนจักรยานคันนี้แล้วครับผม
ครับโอเค
ขอบคุณนะครับ
ได้ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ fitting ของเรา เดี๋ยวจะให้พี่ฤทธิ์ฝากโปรโมท
จริงๆแล้วถ้าถ้าเราเป็นคนที่ชอบในการขี่จักรยานหรือปั่นปั่นจักรยานเป็นกิจกรรมแบบยามว่างอยู่แล้วก็จริงๆจักรยานอ่ะถ้าเอามาปรับให้มันเข้ากับตัวหรือว่าเคลื่อนที่ให้ถูกต้องเราก็จะสนุกกับจักรยานมากขึ้นแล้วก็สบายกับจักรยานมากขึ้นครับ
ครับ ได้ ครับ ครับ
จริงๆมันก็เรื่อง performance เรื่องส่วนหนึ่งครับแต่หลักๆมันคือประสิทธิภาพแล้วก็ความสบายบนจักรยานที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เราสนุกกับจักรยานได้นาน
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่
อ่าต่อ สำหรับใครสนใจนะครับสำหรับจะมา fitting ก็ให้พีทฝากไว้หน่อย ติดต่อที่ไหน
เอ่อก็ติดต่อทางโปรไบได้เลยครับ เดี๋ยวเขาจะ booking แล้วก็นัดจอง
ได้โอเค
เกี่ยวกับการทำให้นะครับ
ได้ครับ ติดต่อที่โปรไบนะครับ
ทำได้เลยครับ
ติดต่อได้ทั้งสองสาขาเลย
ใช่ใช่ครับได้
ครับ ได้ทุกแบรนด์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฤทธิ์
เดี๋ยว
อ๋อครับ
กับน้องอะไรนะ
ปั้นครับน้องปั้นครับ
น้องข้าวปั้นนะครับโอเคครับ
เข้าบ้านนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่